สื่อการเรียนรู้วิชาศิลปะ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องพื้นผิว จัดทำโดยครูฤดีเชยเดช โรงเรียนชุมชนประชาธิปัตย์วิทยาคาร มาตรฐานตัวชี้วัด ส 1.1 ป 3/3 จำแนกทัศนธาตุของสิ่งต่างๆในธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และงานทัศนศิลป์ โดยเน้นเรื่องเส้น สี รูปร่าง รูปทรง และพื้นผิว สวัสดีครับ เพื่อนๆเคยเล่นตุ๊กตาหรือสัมผัสตุ๊กตาแบบนี้บ้างไหมครับ เพื่อนๆว่า ตุ๊กตาตัวนี้มีพื้นผิวสัมผัสเป็นอย่างไรครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่องของพื้นผิวกันครับ พื้นผิวคือลักษณะภายนอกของวัตถุที่มองเห็นและสัมผัสได้ ให้ความรู้สึกหยาบละเอียด มัน ขรุขระ หรืออื่นๆ พื้นผิวสามารถสังเกตได้ทั้งในธรรมชาติ ในสิ่งแวดล้อม และในงานทัศนศิลป์ครับ เพื่อนๆต้องรู้จักฝึกสังเกต และนำพื้นผิวลักษณะต่างๆเหล่านั้นมาใช้ในงานสร้างสรรค์ผลงานศิลปะตามจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวในธรรมชาติ พื้นผิวที่มนุษย์สร้างขึ้น หรือพื้นผิวในงานทัศนศิลป์นะครับวันนี้เราจะมารู้จักกับพื้นผิวในธรรมชาติกันครับ พื้นผิวในธรรมชาติ คือลักษณะภายนอกของสิ่งต่างๆที่อยู่ในธรรมชาติ เมื่อเราสัมผัสสามารถรับรู้ถึงลักษณะผิว และบอกถึงว่ามีลักษณะอย่างไร มาดูตัวอย่างแรกครับ พื้นผิวของผลน้อยหน่า หลายคนคงเคยรับประทานน้อยหน่านะครับ พื้นผิวของน้อยหน่าให้ความรู้สึกหยาบและขรุขระ พื้นผิวของเปลือกไม้ให้ความรู้สึกหยาบและขรุขระ ภาพนี้คือ เงาะ พื้นผิวของเงาะให้ความรู้สึกหยาบครับ ส่วนพื้นผิวของลูกพลับให้ความรู้สึกมันวาว ส่วนตัวนี้คือกิ้งก่า พื้นผิวของกิ้งก่าให้ความรู้สึกขรุขระ ตัวนี้หน้าตาเหมือนกบ เอ๊ะหรือจะเป็นเขียดดีนะ ครับ พื้นผิวของกบให้ความรู้สึกมันและลื่นครับ สุดท้าย เพื่อนๆลองสังเกตภาพที่จะเห็นต่อไปนี้แล้วลองบอกซิว่าภาพที่เห็นเนี่ยเป็นพื้นผิวของสิ่งใดภาพแรกเป็นพื้นผิวของน้อยหน่านั่นเองครับ ส่วนภาพที่สองหนามแบบนี้ เป็นพื้นผิวของอะไรนะทุเรียนครับ ใครตอบถูกกันบ้างหรือเปล่า ไม่น่าจะตอบผิดกันนะครับ ส่วนสุดท้าย เป็นพื้นผิวของใบไม้นั่นเองครับ เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นน้อยนา ทุเรียนและใบไม้ ล้วนเป็นพื้นผิวของสิ่งที่อยู่ในธรรมชาติครับ สำหรับเนื้อหาของพื้นผิวในธรรมชาติในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีและขอบคุณครับ